ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง ไม่มีชาติไหนเลยที่เราเกิดมาแล้วจะไม่ถูกนินทาแล้วก็ไม่ถูกสรรเสริญ มันก็จะมีควบคู่กันมาอย่างนี้ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าเราจะจนหรือจะรวย เราก็จะถูกทั้งชมแล้วก็ทั้งติ ทั้งนินทา มันก็เกิดควบคู่กันมากับโลกอยู่อย่างนี้ ไม่มีชาติไหนเลยที่เราจะไม่มีสุขแล้วจะไม่มีทุกข์ มันก็มีสุขแค่ชั่วคราว ทุกข์แค่ชั่วคราว มันแค่ช่วงลัดนิ้วมือเดียวอย่างนี้ เราก็ต้องหลงท่องเที่ยวเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ถ้าหากชาติไหนที่เรามีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา แล้วเราก็มีโอกาสได้ยินได้ฟัง แล้วเราก็ได้น้อมมาใส่ตน ชาตินั้นก็จะเป็นชาติที่ดีที่สุดสำหรับเรา มันจะเป็นนิสัยตามส่งให้เราได้ใกล้ฝั่งไปทุกๆขณะ ทุกๆขณะ ถ้าหากชาติไหนเราได้สะสมไว้มากเพียงพอ เมื่อศรัทธาอินทรีย์บารมีเราแก่กล้า วิริยะบารมีอินทรีย์เราแก่กล้า สมาธิบารมีเราแก่กล้า ปัญญาบารมีเราแก่กล้า เราก็จะสามารถน้อมคำสอนพระพุทธองค์มาปฏิบัติ แล้วก็สามารถเข้าถึงมรรคถึงผลนิพพานไปได้ ถ้าหากชาติไหนเราไม่ได้เจอพระพุทธศาสนาอย่างนี้ ชาตินั้นเราก็ทำมันก็ไม่มีผลมาก บางทีเราก็ทำดี บางทีเราก็ทำชั่ว แต่เราก็จะทำชั่วมากกว่าทำดี ถ้าหากยิ่งชาติไหนเราได้มีโอกาสได้เกิดอยู่ในพระพุทธศาสนา แล้วเราก็มีโอกาสได้ยินได้ฟัง ได้น้อมมาใส่ตนอย่างนี้ ถ้าหากบางชาติอย่างเงี้ย ศรัทธาเรามันมากอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถได้ทำคุณงามความดีได้เยอะ หลายท่านบางทีก็อาจจะสามารถข้ามฝั่งไปได้เลย ถ้าหากเราไม่ได้เดินอยู่ในทางเส้นทางที่พระองค์ได้มาค้นพบแล้วก็ยำแยกแจกแจงแล้วก็ได้บอกทางไว้อย่างเงี้ย หมู่สัตว์นี่ก็จะเดินแบบตะเปะตะปะ มันไม่มีแนวทิศทางหลายศาสนาอย่างเงี้ย ที่เรา ได้เกิดมาอย่างเงี้ยเราก็บางทีก็ได้ไปอยู่ในศาสนาอื่นๆเขาบอกทางเราผิดอย่างเงี้ย เราเอาความศรัทธาเราไปเดินตามหัวหน้าฝูงโคที่เขาไม่รู้สถานะอย่างเงี้ย เราก็ได้สร้างวิบากกรรมอะไรไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กว่าเราจะได้ชดใช้กรรมได้หมดแล้วเราจะได้เวียนว่ายกลับมา ได้พบคำสอนในพระพุทธศาสนานี้อีก สังสารวัฏนี้มันยาวนานเหลือเกิน ผู้คนหนึ่งคนอย่างเงี้ยกว่าจะ มีโอกาส ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์นี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากกว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ที่จะได้อุบัติขึ้นมานี้ พระพุทธองค์ได้สร้างสะสมบารมีสามสิบทัศนี้อย่างยิ่งยวด จะไม่มีการย่อหย่อนเพราะมันเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นบารมีสัพพัญญู ที่จะบอกหมู่สัตว์แล้วก็จะหรือขนหมู่สัตว์ข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ พระพุทธองค์ต้องสร้างแล้วสร้างอีกสร้างแล้วสร้างอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกอะ กว่าบารมีสามสิบทัศของพระพุทธองค์จะเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์ การบริจาคลูกบริจาคเมียไม่ใช่เป็นชาติพระเวสสันดรชาติเดียวที่ไหนพระพุทธองค์ได้บริจาคมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กว่ากำลังใจนี้มันจะเต็มเปี่ยมบารมีสามสิบทัศนี้กว่าจะเต็มอย่างนี้ พระองค์ได้เสียสละดวงตามาไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่ การเวียนว่ายตายเกิดของพระองค์ เปรียบเสมือนผืนปฐพีนี้ทับถมกันด้วยผืนทรายอย่างนี้ เอาเข็มปักลงไปในช่องไหนอย่างเงี้ยไม่มีช่องว่างที่พระองค์ไม่ได้เกิด ความเสียสละของพระองค์มันยาวนาน แล้วถ้าพระองค์จะข้ามฝั่งตามลำพังของพระองค์เองอย่างนี้ เมื่อสี่อสงไขยกับแสนมหากัปก่อนอย่างนี้ พระองค์ได้ฟังคาถาจากพระพุทธเจ้ามีนามว่าทีปังกรแค่ เพียงสั้นๆพระองค์ก็จะสามารถข้ามฝั่งไปได้เลย แต่ด้วยกำลังใจที่จะรื้อหมู่สัตว์ ออกจากวัฏสงสารอย่างนี้พระองค์ก็ได้สร้างบำเพ็ญบารมี อีกสี่อสงไขยกับแสนมหากัปกว่าจะได้เต็มสมบูรณ์ สิ่งที่พระองค์ได้นำมาแสดงนำมาบอกเราอย่างนี้เป็นเพียงแต่ใบไม้ในกำมือเท่านั้น สิ่งที่พระองค์ได้รู้เนี่ย ได้รู้มากมายเหลือเกินแต่สิ่งไหนมันไม่เป็นประโยชน์พระพุทธองค์ก็จะไม่ได้นำมาเล่าแล้วก็ไม่ได้นำมาแสดงเพราะมันเสียเวลา ศาสนาพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ก็ มีอายุมีเป็นแสนปี เก้าหมื่นปีไล่ลงมาตามอันดับ แต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ก็คือมีอายุไขหมู่สัตว์เนี่ยมันมีน้อย ก็คือไม่เกินร้อยปีบวกลบก็นิดหน่อย แต่ตอนนี้มันผ่านไป สองพัน กว่าปี อายุของหมู่สัตว์ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ปีบวกลบนิดหน่อย มันอายุไขมันไม่ได้ยืนยาวนานมาก พระองค์ก็ได้ประกาศศาสนาไว้ ห้าพัน ปี เพื่อที่หมู่สัตว์นี้ที่ไม่ทันพระพุทธองค์ ก็จะได้มีได้ยินได้ฟังคำสอนนี้ น้อมมาปฏิบัติก็จะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารนี้ไปได้ ถ้าหากว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ประกาศศาสนาไว้ไม่ได้ให้พระธรรมและวินัยนี้เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์อย่างนี้ คำสอนมันก็จะถูกบิดถูกบิดไปเรื่อยแล้วก็ถูก ถูกเขาเรียกว่าเอาสิ่งอื่นๆมาปนไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วคำสอนของพระพุทธองค์เนื้อแท้มันก็จะค่อยๆอันตรธานหายไป มันจะหาคำว่ามรรคผลนี้ไม่มีเลยพระพุทธองค์ก็ไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ให้พระธรรมและวินัยและพระอภิธรรมอะไรนี่แหละเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ถ้าหากเราไม่มีพระเถระที่ร้อยกองพระธรรมวินัยไว้ให้พวกเราอย่างนี้ คำสอนของพระองค์เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่ประเทศไหนเราก็มาศึกษาเวลามาปฏิบัติด้วยคำพูดสื่อสารกันไม่เข้าใจเราก็จะปฏิบัติยาก แต่วันนี้คำสอนที่ครูบาอาจารย์พระเถระรุ่นสู่รุ่นได้ร้อยกองไว้แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้เป็นพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยแปลไว้ก็มีเป็นบาลีก็มี ก็ให้เข้าไปศึกษาตามสติกำลังของตัวเอง แล้วให้เราน้อมมาปฏิบัติหาสำนักครูบาอาจารย์ที่ท่านมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเงี้ย ให้เราปฏิบัติเดินตามอย่างซื่อๆ แล้วเราก็จะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ แล้วเราจะขอบคุณคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ได้จับจิตจับใจ มันจะเป็นชาติที่ดีที่สุดที่สำหรับเรามีโอกาสได้มาพบคำสอนในพระพุทธศาสนา ถ้าหากเราข้ามฝั่งไปได้มันจะเป็นชาติที่ดีที่สุดที่เราเวียนว่ายตายเกิดที่เราท่องเที่ยวมาในสังสารวัฏนี้ เราทำให้ถึงที่สุดเราก็จะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดให้ เขามาติฉินนินทาแล้วก็ให้เขามาต่อว่า ให้เขามาอะไรให้มันเศร้าโศกเสียใจอีกต่อไป การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ ถ้าเรามาเดินอยู่ในเส้นทางที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันจะถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันจะถูกถอนนันทิได้ มันจะถูกถอดถอนความเพลิดเพลินได้ มันจะถูกถอดถอนอวิชชาได้ ถ้าหากไม่มาเดินอยู่ในเส้นทางนี้แล้ว มันไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้ มันรู้ มันก็รู้แต่สัญญา มันไม่สามารถถูกถอดถอนได้ เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติมันไม่ถูก ให้เราทบทวนศีลของตัวเองอยู่ทุกๆวันว่าเรารักษาศีลอะไร พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย พิจารณาแล้วก็ค่อยทำ พิจารณาแล้วค่อยทำ ถ้าหากเรายังไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเนี่ย มันเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว ให้เราหาสำนักครูบาอาจารย์ที่ท่านมีระเบียบวัดที่ดีอย่างนี้ เราเฝ้าสำรวมดูอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ย ต่อต่อไปเราไม่ส่งจิตออกไปรับข้าศึกข้างนอกเข้ามา ศีลเราจะสมบูรณ์ กรรมบทสิบมันก็จะสมบูรณ์ ตัวอยู่ไหนใจก็อยู่นั่น แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว ทำอานาปานสติ ควบคู่กันไปอย่างนี้ ทำการทำงานอยู่ ดูแลเสนาอาสนะอยู่ จัดสรรเวลาให้มันเหมาะสมกับตัวเอง แบ่งเวลาไปศึกษาพระไตรปิฎก ทำงานส่วนรวมแล้วก็หลีกเร้นปลีกวิเวกออกมา ถ้าเราทำหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทุกๆวัน ทุกๆวัน มันจะมีแต่ความเจริญเกิดขึ้นเกิดขึ้น ต่อต่อไปศีลมันจะสมบูรณ์ สติมันจะตั้งมั่น สัมมาสมาธิมันจะเกิด ปัญญามันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง เมื่อจิตดวงนี้มันไม่มีนิวรณ์ มันผ่องใส มันมาสร้างเหตุถูก ผลมันย่อมถูก แต่ต่อไปมันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ดังที่พระองค์ได้แสดงไว้ ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยที่มาอาศัยกันเกิดขึ้น มันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันไม่สามารถบังคับบัญชาอะไรได้ มันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญานี้ มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิดขึ้น มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขา มันค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นมันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งใน เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้า